ครับสวัสดีครับวันนี้มาเมียวครอบครัวมานะครับ
อ่ะ
วันนี้ผมก็มาตามติดชีวิตลุงเสริฐนะครับ มาเลี้ยงวัวนะครับ นี่อยู่บริเวณสระนะครับเขาเรียกสระอะไรครับตรงนี้ครับ
น้องถึงไงอ่ะ น้องจะตึงไงอ่ะ
แปลเป็นไทยครับ
ตึงไงอ่ะน้องอะไรวะ
<laughs>
น้องห้วยอะไรวะ ห้วยจะตึงไงวะห้องน้องห้วยอะไร
โอ้ยจะตึงไห้ครับนั่นแหละครับ ตามนั้นครับ ตอนนี้ก็ มา ลุงเสริฐมาเลี้ยงวัวนะครับ มาเลี้ยงวัวกับ
ว่าห้วยน้องก็ได้
หมาสีขาวคู่ใจครับมาช่วยเลี้ยงด้วยนะครับ ก็วัวนะครับวัวลุงเสริฐนะครับ ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับ ก็พามากินหญ้านอกสถานที่นะครับ
นอกสถานที่ไม่นั่นอ่ะ ไม่นี่ ค่อยจะพูดมาเยอะ
ถ่ายมาแล้วครับเมื่อกี้ครับ
ถ่ายแล้ว
ไปถ่ายมาแล้วครับ
เช้าอ่ะ
ถ่ายมาแล้วเมื่อกี้ครับ
เฮ้ย
นี่ฮะ
ไปกินก้าเขา
อ๋อ
นู่นชาวนานาตรงนาปรัง
ไปดูครับไปดู ตอนนี้ก็ตามถ่ายวัวครับ
เฮ้ยไงเฮ้ย
นี่ก็เป็นวัวน้อยนะครับ
ไม่ได้ไปถ่ายเอาเขาแข่งเรือเมื่อนั้นไม่ได้ถ่ายเอา
ดูวัวน้อยครับ ถ่ายมาแล้วครับลงไปแล้วครับ
ถ่ายลงแล้ว
ครับ
อ๋อ
นี่โอ้
ถูก
มีชื่อไหมครับ ตัวเล็กนี่
ฮะ
ตัวเล็กมีชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อ
มีชื่ออะไรไหมครับมันตั้งชื่อได้ตั้งชื่อให้ไหมครับ
ไม่ได้ตั้งชื่ออะไรเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อ ร้อง ร้องร้องร้องอย่าร้อง อย่ามองหน้าแบบนั้นไม่ไว้ใจนะนี่
เลยวัวมันเป็นโรคระบาดเยอะ
เขาจะเดินไปทางไหนครับลุงเสือครับ
ไอ้นี่
อ๋อตรงไปเรื่อยๆครับ
ไปไทย นู่นวัวเยอะเลยไปนู่น
อย่างหนึ่งเป็นสระน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระ
จำไม่รู้เนี่ย นี่สระของ ปลาอึ่ง นาอึ่ง น้องสักเนี่ยนาอึ่ง เฮ้ย รู้แล้ว ไปหมดนู่นเลยอ่ะ นี่น้องสัก
ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับลุงเสือครับ
มอเตอร์ไซค์มาก็
เดินไปเรื่อยๆเลยครับ
กลับไปนี่เลย ง่าย
ตามหลังมา
ตรงเลย
สวบขาวับ
เฮ้ย เดี๋ยวมัน เอา เฮ้ย
โอ้ฝุ่นตลบตอนนี้ครับ
โอ้ ห้วยคลอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมดใส่เยอะแยะ
อ๋อ
เฮ้ย ใส่ว่าอยู่ในทุ่งเลย นาเยอะเลย
นี่นาปังเหรอครับนี่เขียวเลย
นี่นาปัง
นาปังหรือว่ามันเกิดเองครับ นาปัง
เอามาโรย
ไม่ใช่มันเกิดเองเหรอครับ
อะไรคือดีเฮ้ย
น้ำท่วมแล้วมันเกิดเองด้วยครับ
เอาไข่หวาน
เอาเหรอครับ
ไข่หวานเอาเลยเฮ้ย ไม่รู้จะคันน้ำก็พอวะ ก็ได้เกี่ยววะเกี่ยวมั้ง น้ำเยอะก็ได้เกี่ยวเลยนี่น้ำ เฮ้ยเฮ้ย มันจะเข้า
ต้องคอยนะครับ แกต้องคอยไล่ต้องคอย
มันเข้าป่าเฮ้ยเฮ้ย มันเข้าป่ารกข้าวเขามันเขามานี่
<laughs>
มันจะกินข้าวเฮ้ย เฮ้ย
ตอกแม็กตอกแม็กไปเรื่อยนะครับนี่
เฮ้ย
บริเวณนี้ก็จะมี
เฮ้ย
นาปังนะครับลุงเสริฐแก
นู่นไทยเอาสวน เขาปลูกมะละกอเยอะ
ลุงเสริฐแกกลัววัวลงไปกินข้าวเขาครับ ต้องคอยดูแล take care
ฮะ ให้พ่อตาซื้องัวให้เลี้ยงอ่ะ <laughs> กลัวตัววัวพันตัวใหญ่ๆอ่ะ
<laughs>
เอาวัวพันตัวใหญ่ๆอ่ะ แต่ก่อนมีอะไร งัวเยอะแต่ก่อน เอาให้จะจุดเลี้ยงขายหมดเลยนี่ ให้จะจุดเลยมีตัวใหญ่ๆ
ไปถ่ายข้างหน้าก็ แซงไม่ได้กลัววัวชนครับ
มันพ่อตาเลี้ยงก็เอาไปทางโคกที่นู่นเลย
ก็เดินตามถ่ายข้างหลังอย่างเดียว
นู่นเขาโคกที่นู่น กระโบงเลยอ่ะ
ลุงเสริฐครับ
เฮ้ย
ลุงเสริฐห่อข้าวมากินไหมครับวันนี้ครับ
ฮะ
เนี่ยได้ห่อ
ไม่ได้ห่ออะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ห่อเลยครับ
ไม่เคยห่อเฮ้ย
เอ้า แล้วหิวข้าวครับกลับบ้านครับ
โอ้ยกินแต่น้ำเลยอ่ะกินแต่น้ำ
เอากี่โมงกลับครับนี่
ฮะ
เลี้ยงถึงกี่โมงถึงกี่โมงครับ
กี่โมง
4 โมงเย็นเหรอครับ
โมงเย็น
โอ้
โมงเย็น
แล้วไม่หิวข้าวเหรอครับ
ไม่กิน
ผมไม่กินเอากินน้ำอย่างเดียวเหรอครับ
ไม่เคยกินกลางเวรกินแต่น้ำอย่างเดียว
แล้วเข้าไงครับมันเข้าไปนู่นแล้วครับทีนี้ครับ
เฮ้ยเราคนนี้เลยเฮ้ย
ผมว่ามีทางเข้านี่ครับนี่
ไปเอาเราพูด
ครับมีทางเข้าครับนี่
ทางเขา เฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมไปเลี้ยงไม่ไปเลี้ยงทุ่งนาเหมือนเขาครับ
ฮะไปนู่นแหละงัวมันไปนู่นแหละ ไปที่เขาเลย
เอามาทุกวันเหรอครับนี่
ไปร่วมกันทุกวัน
โอ้โห
น้ำเยอะ ฮะ ไปร่วมกันอยู่นู่นไป มันกินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ มันกินไปเรื่อยๆ
เอาหากินไปเรื่อยครับ
เฮ้ย นี่นายเอาว่านี่
ตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณอันนี้เขาเรียกอะไรครับคืออะไรครับนี่
ฮะ
อันนี้ครับ
ไหน
นี่ครับ
เขาเรามาเรียกกระท่อม
เอากระท่อมเหรอครับ อ๋อนี่ก็โครงสร้างจะกระท่อมนะครับ
ต้มเก่า ต้มอาบเชื่อ
โอ้
ไปนั่นน่ะไปเรียกอะไร
มาแล้วนะครับนี่ ไปอยู่บริเวณนี้
เอาพ่อหมูมาลงแล้วไม่ดีเหรอ
นี่ บริเวณนี้เอา
เนี่ย
ฟางใครครับนี่นี่ฟางใครครับฟางใครครับนี่ นี่ ไม่ใช่ฟางลุงเสิร์ชแล้วครับนี่
ไม่ฟังลุงนั่นลุงไหว
เอาแล้วครับ
วัดฟังลุงไหว
โอ
สว้นเขา สวนลุงไหว
แล้วก็เอามาเลี้ยงก็เอาให้กินได้เลยใช่ไหม
เลี้ยงไปนู่น
โอ้
นู่นพวกงัวเยอะ ต่างคนต่างไปแล้วอย่างงัวนี้
นี่ครับก็มาลาน มากินลานอเนกประสงค์
ใช่มันร่วมกันไม่ได้
ตรงนี้เป็นลานอเนกประสงค์นะครับ
ฮะ
ลานตรงนี้ลานอเนกประสงค์มาเลี้ยงได้เลยครับ
ของตานั่นแหละของตะไหว ส่วนตะไวหมดครอบครัวของตะไวหมด
อืมครับ
ของที่เขาเกิดนั่นตายนะเห็นไหม
อ๋อครับ
ตายเมื่อนั่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละ ตะไวทั้งหมดเลยอ่ะ
นี่เขาก็มากินหญ้าเล่นหญ้าก็แก๊กๆอยู่แถวนี้แหละครับ บรรยากาศวัวเลี้ยงวัวกับลุงเสริฐนะครับ มาดู วัวลุงเสริฐ ดูวัวน้อยตัวนี้ครับนี่ดูมองครับ อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละ ก็ไว้ใจ เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยววัวชนครับต้องระวังครับ อ่าดูลุงเสริฐคุยกับลุงเสริฐดีกว่าครับ ร้อนครับ
ร้อนร้อนร้อนดีอ่ะร้อน วันนี้ เดี๋ยวค่อยเอา
นี่ครับ
ค่อยถ่ายเอาช้างเดือนห้า
ร้อนครับ
เขาบวชเยอะ
เขาจะมา อ๋อครับ
นี่ถ่ายเอากดเวรวีโอ้กดนี้นะกดน้ำใส
อ๋อคุณน้ำใสครับ
ถ่ายเอาเลย
ช้างใช่ไหมครับบวชช้างใช่ไหมครับ
นี่ช้างแห่ตรงนี้แห่ไปนี่เลย
ครับ
เขาบวช ปีหน้านี่เยอะ
ครับ
มีต้องหมอลำมีต้องอะไร
ช่วงเมษาพฤษภาใช่ไหมครับ
มีต้องหมอลำมีต้องอะไรนี่
ช่วงนี้ไม่มีช้าง
นี่มงนี่ก็นี่จอย
ไม่มีช้างถ่ายก็เลยต้องมาถ่ายวัวถ่ายควายก่อนครับตอนนี้
เดี๋ยวก็มีช้างมาเยอะมีถ่ายเอาเลย เอาแบบไหนก็สวยดีอะช้าง เอาหน้าก็ดีนะถ่ายหน้าเอาถ่ายคนรำ
ครับถ่ายคนลำเนี่ยผมชอบครับ
คนฟ้อนรำดีเยอะ
ครับรอครับนี่ เตรียมรอเลยครับนี่
รถนั้นน่ะรถเทได้เลยอ่ะ
รถแห่เลย อ๋อครับ
แต่ก่อนมีกองยาวเยอะกองยาวเทโอ้ย คนฟ้อนเยอะเลยอ่ะทั้งหญิงทั้งชายทั้งโอ้เยอะแยะตรึม
มีกันตึมใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เอาบตรึมบางทีก็เอาหมอลำซิ่ง
อ๋อครับ
กันตรึมก็มี
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ดูลุงเสริฐเลี้
ที่หน้ากระบวน
ยงวัวนะครับ ตอนนี้ ก็แกก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับแกบอก4 โมง 4 โมงเย็นครับ ถึงจะ กลับบ้านข้าวก็ไม่ได้ห่อมากิน ห่อน้ำมาอย่างเดียวไม่เคยกินข้าวแกบอกครับ
ไม่เคยกินหรอกข้าวขอน้ำอย่างเดียว
อดทนมาก
ไม่หิว
ไม่หิวแล้วจริงนะครับ
กินแต่น้ำเนาะพอ
โอเคครับลุงเสริฐ
แต่ก่อนกิน
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ฮะ
ลองปิดคลิปให้ผมหน่อยครับ
ไปที่ไหน
ปิดคลิปพูดปิดคลิปปิดวิดีโอครับปิดคลิปพูดปิดคลิปให้ผมหน่อยครับ
อ๋อ
ประมาณว่า
ร้องอะไร
พูดว่าเดี๋ยวผมเอาไมค์ให้ เดี๋ยวผมยื่นให้ครับนะ
ให้ทำอะไรให้ฟังอ่ะ
ก็ ให้พูดครับ
ให้พูด
พูดว่าให้ปิดคลิปครับก็
ฮะ
อย่าลืมฝากกดติดตาม
ฟังอะไรกิจกรรมร้องอะไร
ฝากกดติดตามช่องมะเมมะเหมียวครอบครัวมะม้าด้วยนะครับเอาพูดให้หน่อยครับ
ฟังกิจกรรม ฮะไอ้ผมร้องอันนั้นด้วยเหรอ
<laughs> พูดว่าฝากติดตามครับฝากถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากมะเมมะเหมียวด้วยนะครับ
ฮะ ครับผม
<laughs> ฝากคลิปให้ผมหน่อยครับ
ไอ้ผมฟังแบบไหน
ฝากก็ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ถ้าชอบชุดนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
ครับผม
รอติดตามลุงเสริฐได้ใหม่นะครับผม
ขอติดตามด้วยใหม่ ต่อหน้า
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณลุงเสริฐครับ
อย่างนี้เหรอ
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้เดี๋ยวไปถ่ายเอาดูช้างดีสวย
ครับผม
นู่นถ่ายสวนตาจาสวยดี
ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ
เขาปลูกลาละกอเยอะ
คลิปพามาดูลุงเสริฐเลี้ยงวัวนะครับผม นี่
ท่านจะไปตรงนี้เลยไปหน้านี่ทางเข้าบ้านยายอึ้งอ่ะ
สวัสดีครับ บาย
ทำไมขี่จักรยานตามหรอมั้งดีอ่ะ
<laughs>